สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆนะฮะ มาทำอ่า ปลาทูเค็มนะปลาทูเค็มนึ่งนะรับประทานกับข้าวเหนียวครับอร่อยๆครับ นะฮะเห็นไหมครับนะหน้าตาก็เป็นอย่างนี้อันนี้ผมใส่หอมไปแล้วนะนิดนึง นะฮะเดี๋ยว ผมก็จะลงเครื่องเทศลงไปอีกนะครับเดี๋ยวมาตามดูครับ นะ เราก็ตั้งหม้อนึ่งไว้แล้วครับเดือดแล้วนะฮะ นะน้ำนะฮะประมาณนี้แหละครับนะนึ่งไว้ก่อนใช้หม้อนึ่งนะครับนึ่ง นะแล้วก็ปิดฝานะครับ อ่ะเดี๋ยวรอมาพอน้ำเดือดแล้วเราเอามาวางครับตอนนี้ เราใส่ หัวกระเทียมลงไปด้วยแล้วก็หัวหอมใหญ่นะซอยลงไปด้วยเพื่อตัดความคาวแล้วก็เพื่อให้เขามีรสหวานนะใส่หอมใหญ่ลงไปนะครับอีกอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้คือพริกนะครับ นะเราต้องใส่ลงไปด้วยนะครับโอ้ให้รสชาติที่ดีนะฮะ เห็นไหมครับนี่ นะอันนี้พริก พริกนี้รู้สึกจะเผ็ดนะฮะเผ็ดบ้างเราก็ใส่ลงไปนะฮะใส่ลงไปด้วย แล้วก็ ใส่พริกอันนี้ลงไปด้วยนะครับเนี่ยเพื่อนๆนี่นี่ พริกนี้ไม่เผ็ดเท่าไหร่นะครับเราก็ใส่ผสมกันลงไปนะฮะ โอเคเราเอา ควันเขาออกนะครับเรียบร้อยแล้วอันนี้ก็เรียบร้อยแล้วเพื่อนๆนะฮะเราก็เพิ่มรสชาติความอร่อยโอ้โหเนาะสุดยอดเลยครับนี่ฮะความอร่อยมันอยู่ตรงนี้เราโรยลงไปครับ นะโรยลงไปจ้ะโรยลงไป นะฮะ แค่โค้มโรยลงไป นะฮะ นะฮะโรยลงไปนะครับ นะฮะพอ เขาขึ้นนะฮะเอาโอเคนี่ก็คือเป็นอาหารเมนูเด็ดของเราแล้วไปครับเราจะไปตั้ง กันที่ซึ่งนะฮะกัน ครับผม นะฮะมาแล้วนะครับ เรียบร้อยนะฮะเนี่ยซึ่งเราตั้งไว้น้ำน้ำเดือดแล้วครับ นะเราก็ ไฟขึ้นนะให้เขาเดือด เราก็ตั้งไว้เลยครับนะไม่ต้องใส่อะไรครับ ปลาทูเค็มเขาเค็มอยู่แล้วนะครับไม่ต้องไปใส่น้ำปลาหรือเครื่องเทศอะไรนะ เนี่ยเขาจะได้รสชาติแบบนี้นะครับ รสชาติเขาก็จะ ดีนะฮะแล้วเราก็เอาฝามาปิดไว้นะ จ้าปิดไว้ก่อนนะจ๊ะ ครับหลังจากเราตั้ง เอ่อซึงทิ้งไว้นะครับเราจะทิ้งไว้ให้เขาสุกนะฮะประมาณสิบห้านาทีครับก็จะได้เรามาทำเตรียมเครื่องเคียงกันครับเครื่องเคียงเรา มีผักนานาชนิดครับเพื่อนๆเอาไว้รับประทานเห็นไหมครับ น่าอร่อยไหมครับ อันนี้ผัก หอมนะครับหอมอันนี้ ผักกาดเล็กนะครับนะครับหอมผักกาดเล็ก นะแล้วก็นี่ผัก ผักนางเลิศนะครับผักนางเลิศนะครับ เราก็จะเตรียมไว้เอาไว้รับประทานด้วยกัน นะครับออกมาเลยนะครับเพื่อนๆโอ้โหสุดยอด มีผักตรงนั้นเลยครับผักผักตรงนั้นเลยนะ ผักจะอร่อยจ้า นะอีกอันนึงที่ยังขาดไม่ได้นะฮะตอนนี้เห็น แม่บ้านไปซื้อมาตลาดนะ อันนี้ สะเดาครับสะเดาจืดนะโอเควางไว้นะเป็นเครื่องเคียงนะครับเป็นเครื่องเคียงโอเคสุดยอดสุดยอด ครบแล้วทีนี้นะครับเครื่องเคียงเรา เห็นไหมครับผักเราครับ ดีไหมครับเพื่อนๆโอเค เขาได้ยังครับ หม้อนึ่งของเรานะครับปลาทูเค็มทรงเครื่อง โอ้โห ใช้เวลาอีกนิดนึงครับนะอีกนิดเดียวนะครับใช้เวลาอีกประมาณ สามถึงสี่ นาทีครับ ก็จะได้แล้ว โอเค ได้เวลาแล้วครับประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีอ่าโอเค สุกนะฮะเห็นไหมน่าทานไหมครับเพื่อนๆโอเค ครับ สุดยอด เรียบร้อยจ้า เป็นไงบ้างเพื่อนๆครับโอเคเห็นไหมครับเนื้อนะฮะ อร่อยไหมครับน่าทานด้วยกันครับเพื่อนๆนะผักก็เต็มไปหมดเลยดูปลาทูก็สุกเปื่อยดีครับเนื้อก็เปื่อยยุ่ยเลยฮะ สุดยอดเลยครับมาทานด้วยกันจ้าเพื่อนๆนะ ทานด้วยกันผักก็เยอะนะฮะ มามาทาน เนี่ยข้าวเหนียวจ้าข้าวเหนียวร้อนๆข้าวเหนียวร้อนๆจ้าข้าวเหนียวร้อนๆจ้า อืมโอเคโอเคมา ทานด้วยกัน นะฮะ อืม ข้าวเหนียวจ้ะอืมอ่ะ อ๋อกินผักก่อนเลยแล้วเนี่ย นี่ เข้าปากเลยจ้ะ อืม อืมกินได้ครับอืมเนี่ย เนื้อ เนื้อปลาทูครับอืมอืม อืม อืม อร่อยครับ อืม อืมอืม เอาครับนะทานกันครับ อืม อร่อยครับอร่อย ขอบคุณเพื่อนๆครับที่รับชมคลิปนะครับจนจบ แล้วก็ ที่ติดตามรับชมนะครับ กดคอมเมนต์กดไลค์แล้วก็ subscribe ให้ครับขอบคุณมากครับ ผมก็จะนำคลิปดีๆมาฝากอีกเพื่อนๆอีกในคลิปต่อไปครับสำหรับวันนี้นะครับ ปลาทูเค็มนึ่งครับทรงเครื่อง ก็นำเสนอเพื่อนๆนะครับเรารับประทานด้วยกันครับเพื่อนๆครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ